ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ครัวคุณต๋อยครับ พบกันเป็นประจำแบบนี้ผมเชื่อว่าอาหารไทยอยู่ในใจทุกคนเป็นที่สุดถึงแม้เดินทางเยอะกันแค่ไหนแต่อาหารไทยก็ที่สุด
ใช่ จริง
กลับมายังไงเราก็ต้องกินอาหารไทย
ถูกต้องเอา
ๆเอ้าไอ้กลับมาใช่ดิ
ไม่เพราะมื้อแรกเลยครับมื้อแรกมันต้องแบบ
ไม่คุณต้องคิดว่าที่มันที่สุดเพราะอะไรรู้ไหมเวลาที่เราไม่เจอมันเราจะคิดถึงมันทุกเวลา
หาแบบของแรงๆเลย
ใช่
ใช่เหมือนผมไม่เจอพี่อาทิตย์หนึ่งผมคิดถึงพี่ทุกเวลาเลย
นี่แหละที่สุด ปากหวาน
ปากหวานเป็นอย่างนั้นอ่ะ
ปัญหาชาวบ้านดีกว่า
มันไม่มีใครหนู
ใช่
พูดให้ดีๆ
นั่นแหละฮะ
พูดดีๆจ้ะพี่กำลังหนู
พี่หนูรักพี่วัดนะ แต่หนูรักน้อยกว่าคนอื่นเยอะเลย
ว้าย
สวัสดีค่ะครัวคุณต๋อย
เนี่ยชอบพูดเงี้ยชอบพูดเงี้ย
สวัสดี
สวัสดี
แล้วคนดูเขาเข้าใจ
ครับ
ครับ
ผิด
รัก
ไม่คนดูอย่าเข้าใจผิดนะครับคือ
นี่ดู
ไม่ต้อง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 
ดูท่านผู้ชมกดดู ครับเชิญครับเชิญครับ
ไม่ต้อง
มา
เนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องมาแสดงความรักในหน้าจอไม่ต้องคุณไม่ต้องคุณไม่ต้องมาแสดงความรักกี่ครั้งกี่หนแล้ว ไม่จริงคุณหลอกลวง
ดูละครอะไรมาเนี่ย
ดูว่าเขาอินกับละครเยอะจัง
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมว่าผมเข้าใจที่คุณพูดแล้วต่างหากที่ว่าทำไมรักเขาน้อยกว่าเพื่อนโอเคโอเคโอ้ย
ไม่เจ็บนะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะหาว่าพี่ณวัฒน์มา
อย่า ไม่มี
ไม่เจ็บ
พี่น้องกันหลังเวทีมากกว่านี้
ครับแล้วก็ถามว่าเจ็บไหมไม่เจ็บนะดูกระดูกนะครับ
ไม่เจ็บ โอ้ย
เอาเร็วๆปัญหาชาวบ้าน
สวัสดีค่ะครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ
หน้าฝนปีนี้เนี่ยโหดมากเลยโอ้ยบ้า ฝนมาก็เร็วตกก็หนักแถม ทุกๆพื้นที่ทั่วไทยเนี่ยตกมาทีไรเราลุ้นทีท่วมไม่ท่วมท่วมไม่ท่วม ดิฉันจะเข้ากรุงเทพก็ต้องโทรถามเพื่อนผู้รู้ในกทม
ครับ
เพื่อนฉันเนี่ยรู้ทุกซอกทุกซอยเป็นอย่างดี
อ๋อ
เดี๋ยวบอกนี่เธอฉันจะเข้ากรุงเทพน่ะจะไปทางรัชดาดีไหม เพื่อนก็บอกห้ามมารัชดาเด็ดขาดเลยมาสวยแน่ๆ
เอ้า
ฉันก็ตกใจเอ้ย ทำไมอะรัชดามีอะไร รัชดามันมีห้วยขวาง
เล่นกันอย่างนี้นี่เอง
ฉันก็บอกว่าเออจริงงั้นฉันมาแถวพระราม 3ไหมแถวเจริญกรุงอย่างเงี้ยเพื่อนบอกเฮ้ยมาไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเจอถนนตก
ทำไม
ฉันก็บอกงั้นฉันเข้าทางจรัญสนิทวงศ์ดีกว่าเพื่อนบอกได้แต่ใช้เวลานานหน่อยนะเป็นวันเลยช้ามาก
เอ้าทำไม
เพราะว่าเจอตลิ่งชัน
อ๋อ
เธอควรจะมาทางเรือนะ
เอาเหรอ
เพื่อนก็บอกดิฉันก็บอกว่าโอ๊ยเรือไปไม่ได้หรอกเพราะเดี๋ยวไปเจอคลองตัน
ดี เขาเรียกว่าเป็น ที่ว่าสมเป็นเพื่อนกัน
เหมาะกันแล้ว
เพราะว่าเขาเรียกว่าประสาทแล้วก็ความสามารถปัญญาพอกันดีมาก
ทีนี้เขาอยากรู้
ว่า
ไข่เยี่ยวม้า
ครับ
มันมีประโยชน์อะไรยังไงบ้างหรือเปล่า
ต่อร่างกายหรือเปล่า
อยากรู้เกี่ยวกับไข่เยี่ยวม้า
ได้เลยครับถ้าเรื่องเกี่ยวกับไข่
ครับ
เยี่ยวม้า
เดี๋ยวติดกันติดกันติดกัน
ก็ขอให้บอกเลย เอาติดกันเอาติดกันเหรอ ถ้าเรื่องเกี่ยวกับไข่เยี่ยวม้าต้องถามคุณณวัฒน์ครับ
มาครับไข่เยี่ยวม้าจริงๆแล้วผมชอบรับประทานตั้งแต่เด็กเลยนะฮะไข่เยี่ยวม้าครับเขาบอกว่าวิธีสังเกตง่ายๆว่าไข่เยี่ยวม้าที่ปลอดภัยต่อร่างกายไข่เยี่ยวม้าเป็นผลผลิตจากการถนอมอาหารประเภทหนึ่งนะครับด้วยการพอกด้วยปูนขาวผสมใบชาเกลือป่นและขี้เถ้าที่นวดด้วยน้ำเย็นหรืออีกวิธีหนึ่งนะครับนำไปแช่ในน้ำที่มีส่วนผสมของสารละลายเบสนะครับที่มีน้ำปูนขาวเกลือโซดาแอชนะครับชาดำและสังกะสีออกไซด์เข้าด้วยกันนะครับปัจจุบันนะครับสิ่งที่น่ากลัวและน่าระวังทานได้เลยครับของเรานี่โอเคฮะปัจจุบันมีการแอบ
ครับผม
ใช้สารตะกั่วออกไซด์หรือซัลไฟด์ลงในส่วนผสมที่ใช้พอกหรือแช่เพื่อช่วยให้ไข่กลายเป็นไข่เยี่ยวม้าได้เร็วขึ้นอันนี้คือคนที่แบบคิดไม่ดีนะฮะ
แล้วอันนี้
อันนี้ของเราถูกต้องตามหลักการ
อ๋อเลย โอเค
และเห็นผลมากนะฮะซึ่งจะได้ผลผลิตที่ดีขึ้นซึ่งอาจทำให้ไข่เยี่ยวม้านั้นที่ผลิตมีสารตะกั่วปนเปื้อนได้
อืม
หากเราทานอาหารที่มีสารตะกั่วปนเปื้อนมากๆนะฮะจะทำให้เราเกิดอาการท้องผูกและส่งผลต่อการทำงานที่ผิดปกติของเซลล์ไขกระดูกระบบประสาทไตหรืออาจเลยไปถึงกล้ามเนื้อได้ด้วยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นนะครับอาจจะมีผลยาวไปถึงข้อมือข้อเท้าอาจจะเกิดอัมพาตได้หรือสมองบวมชักและเสียชีวิตได้ด้วย
ฮะ
นะ แต่อาการ อย่าตกใจอย่าตกใจแต่อาการดังกล่าวจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อได้รับสารตะกั่วปนเปื้อนในอาหารนานนับเดือน
อ๋อ
เราแป๊บเดียวเราแป๊บเดียว
ดังนั้นหากไม่ได้ทานไข่เยี่ยวม้าที่ปนเปื้อนสารตะกั่วอยู่เป็นประจำก็ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพมากนักอย่ากลัวจนเกินไป
อืม
วิธีการสังเกตว่ามีสารตะกั่วปนเปื้อนอยู่มากน้อยแค่ไหนหรือเปล่าอันนี้น่าจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านจำเอาไว้เลย
อืม
สังเกตที่ไข่ขาวชี้ที่ครับไข่ขาวของไข่เยี่ยวม้าอยู่ตรงไหน
นี่ครับ
ไข่ขาวอยู่ตรงไหนครับว่ามีสีดำมากเกินไปหรือเปล่า
ขอบ อ๋อ
นะฮะ
ไม่มาก
โดยเฉพาะสีดำที่ดำปิดปีหรือดำขุ่นๆ
อืม อืม
นะฮะไม่ใช่สีน้ำตาลเข้มใสๆที่เราเห็นอยู่นี่สีน้ำตาลเข้มใสๆ
อืม
นะที่เราเห็นเป็นปกติถ้าเห็นว่ามันดำผิดปกติแบบนี้ให้สันนิษฐานว่าปนเปื้อนสารตะกั่ว
อืม
ดำปีเลยนะน่าจะปนเปื้อนทานไข่เยี่ยวม้าอย่างไรนะฮะให้ปลอดภัยให้เลือกผู้ผลิตที่ได้มาตรฐาน
อืม
นะฮะเชื่อถือได้เรื่องของคุณภาพลักษณะของไข่ขาวจะต้องเป็นสีน้ำตาล และไม่ดำจนเกินไปและไม่ขุ่นนี่คือวิธีการง่ายๆครับนอกจากนั้นควรเลือกรับประทานไข่เยี่ยวม้าจากหลายๆที่ครับมันจะได้ไม่มีสารปนเปื้อนประเภทเดียวกันอยู่นานๆและแน่ๆครับอย่าทานบ่อยมากนัก
ใช่
ง่ายๆครับจะได้หลีกเลี่ยงไปในตัวได้ด้วย
แต่มันพูดจริงนะไข่เยี่ยวม้ามาจิ้มเนี่ยจิ๊กโฉวนะ
โอ้โห
อร่อยนะ
มันอร่อยจริงๆเลยนะ
แล้วก็มีขิงดองแล้วตามด้วยถั่วคั่ว
โอ้โห
โอ้ไปกินโต๊ะแชร์กันเลยดีกว่า
ไปเลยไปเลยดีกว่า มันเป็นความอร่อยเลยจริงๆนะจะบอกให้เลยนะว่าจริงๆมัน
ใช่ฮะ อร่อยมันมาด้วยกัน
คุณณวัฒน์ครับตอนนี้ที่บ้านผมอะผมอยากจะทำผมก็ทำไม่ได้เพราะผมไม่ได้เลี้ยงม้า
โอ้
แต่เนี้ยบังเอิญที่บ้านผมเนี่ยเลี้ยงหมาผมทำไข่เยี่ยวหมาได้ไหมครับ
ไม่ใช่คนละแบบกันครับ
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับ
คนละแบบ
หัวมาก
คนละแบบอะ
ปวดหัว
คุณผู้ชมครับไข่เยี่ยวม้าเนี่ยถึงแม้จะสีดำนะครับแต่จำไว้นะครับใจคนทำเนี่ยเป็นสีชมพูเสมอครับ
เด็ดอันนี้เด็ด
ไม่
นี่ไงนี่ไงชมพู
เนี่ยสีชมพู
นี่ไงชมพู
สีชมพู ใช่ใช่
ครับสีชมพู
อย่าลืมนะฮะอะไรก็ตามที่มันมีประโยชน์มันก็จะมีอะไรแฝงอยู่ด้วยเราก็ต้องศึกษาหาความรู้ให้มัน
อย่าทานเยอะ
ครับ
มีความละเอียดละออหน่อยไม่ใช่ว่าเราไม่รู้อะไรเลยก็ไม่ได้ถูกนะฮะ
ครับ อืม
พักตัวนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ กุ้งอบฟางครับ เมนูเนี่ยที่เอามาสอนเราทำกินเองจริงๆได้เลยที่บ้านจิ้มน้ำจิ้มนะและราดน้ำที่เขาบอกแล้วทานผมบอกท่านผู้ชมเลยคืออร่อยสุดยอดครับ
อร่อยมาก
เดี๋ยวพวกเรากินเนื้อแล้วก็ให้อ๋อเขากินเปลือกไป
นู่น ถูกต้องกำลังจะบอกอย่างนั้น ครัวคุณต๋อย ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้คือตรงนี้คือตรงนี้เลย
ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
นี่ ตรงนี้
ตรงนี้